ครับผมข้าวโพดจาก The ห้าสิบห้ารีวิวครับ
สวัสดีครับ ตู่จาก The ห้าสิบห้า รีวิวครับ The ห้าสิบห้า Update กลับมาแล้ว
กลับมาแล้ว
อี พี นี้วิเคราะห์ก่อนเกมศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดสุดสัปดาห์นี้เนาะ
อ่ะใช่เลยครับ
อ่าอันนี้เราก็อัปเดตกันวันสุดท้ายของเดือนมกราคม คืนวันศุกร์ที่
ครับ
สามสิบเอ็ด เนาะ
อืม
หลังจากที่นิวคาสเซิลได้พักมาหนึ่งสัปดาห์เต็มๆ ส่วนแมนยูเพิ่งเล่นสดๆร้อนๆศึกยูโรปาลีกเมื่อคืนที่ผ่านมา
อืม ใช่ใช่ครับผม
อ่าสุดสัปดาห์นี้กลับมาพร้อมกันทั้งสองทีมแล้ว หลังจากกลางสัปดาห์มีแต่แมนยูเนาะ
ครับ นะใช่ครับ
อ่าโอเคครับ ไปเริ่มกันที่ฝั่งนิวคาสเซิลก่อนเหมือนเดิมครับข้าวโพดเจอใคร
โอ้เจอเจ้าสัวน้อยครับฟูแล่มครับ
อ่าเจอฟูลแลมนี่เองก็เล่นกันเป็นคืนวันเสาร์ที่หนึ่งก็คือพรุ่งนี้เนาะเวลาสี่ทุ่มตรง
ใช่ ครับ
ข้าวโพดบอกสบายแล้วไม่ดึก
อืมไม่ดึกไม่ดึก
อ่าความพร้อมของนิวคาสเซิลเป็นยังไงบ้างครับข้าวโพด
ครับ โอ้ตัวหลักๆก็ยังอยู่ครบนะครับอืมแต่ก็ยังมีซามาลาเซลครับอ่า
อืม มี อืม
แล้วยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นะแต่อาจจะกลับมาได้แล้วนะครับใน
อืม
เร็วๆนี้ครับผม
ครับผม
อืม ครับ
อ่าก็คืออัปเดตอาการบาดเจ็บอาจารย์มาลาเซลก็ยังเจ็บอยู่เนาะ
ใช่ใช่ก็อาจจะกลับมาได้แล้วแหละครับเรื่อง
อืม
ครับ
อ่ะนัดนี้มีลุ้นโป๊ปจะได้ลงตัวจริงไหมนัดที่แล้วลงมาสำรองเอ้ยนัดนัดที่แล้วมีชื่อสำรอง
อืม ผมยังขอดูบัฟก้าสักเกมแล้วกันครับอืม
อืม
ครับผม
ยังยังดูทรงดูบัฟก้ายังโอเคอยู่ใช่ไหมครับ
โอ้โหเซฟลูกยากๆก็ยังเยอะนะครับผมดูบัฟก้า
ครับผม
ครับผม
อ่าโอเคอ่ะผลงานนัดล่าสุดของทั้งสองทีมเป็นยังไงมั่งข้าวโพด
ครับผมก็อ่านิวคาสเซิลชนะทางเซาท์แฮมป์ตันมาสามประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็ทางแมนยู อ่ะทางแมนยูชนะฟูแล่มมาหนึ่งศูนย์ครับ
อืม
อืม
อ่าก็ต้องบอกว่านิวคาสเซิลหลังจากที่สัปดาห์ก่อนหน้านั้นแพ้บอร์นมัธคาบ้านมาหนึ่งสี่
ครับ <laughs>
สัปดาห์ก่อนก็บุกไปกินบ๊วยสามหนึ่ง
นะครับผม
อ่าก็ต้องถือว่ากลับมาได้เนาะหลังจากที่แพ้สะดุดแพ้ไปนัดหนึ่ง
ใช
ส่วนฟูแล่มก็เปิดบ้านอย่างที่ข้าวโพดบอกก็เพิ่งแพ้แมนยูมาสดๆร้อนๆจากสัปดาห์ที่แล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์
่ ใช่ ครับผม
อ่า อันดับตารางคะแนนนิวคาสเซิลอยู่อันดับที่ห้า
อืม ใช่
มีอยู่สี่สิบเอ็ดคะแนนส่วนฟูแล่มอันดับที่สิบมีสามสิบสามคะแนน
ครับ ครับ อืม
อ่า
โอ้
แพ้แต่ว่าแปลกนะแพ้หกเท่ากันเลยทั้งคู่อ่ะทั้งนิวคาสเซิลทั้งฟูลแลมอ่ะ
ครับ เอ๊ะใช่ใช่ครับผม
อ่าแต่ฟูลแลมนี่ไปสะดุดเสมอเยอะเสมอไปถึงเก้า
อ่า ใช่ครับอืม
อืม อ่าโอเคครับสิบเอ็ดคนแรกที่คาดว่าน่าจะลงสนามมาข้าวโพดคิดว่าเกมนี้ใครลงบ้างครับ
ครับ อ่ะผมก็ให้เป็นผู้รักษาประตูครับมาร์ตินดูบัฟก้าครับได้ลงไปก่อน
ครับ
นะครับแล้วก็อ่าทางมีกองหลังครับมีแชร์มีเบิร์นครับอ่าฮออ่าดิฟาเมนโตครับกองกลางมีโตนาลี่ครับอ่าแล้วก็โจลิงตันอ่ากิมาไลท์
อืม
อ่ากองหน้าของเราเนี่ยอีซักได้รางวัลสดๆร้อนๆเลยครับอ่าสามเดือนติดครับมีธันวา
อืม
อ่า อ่าพฤพฤศจิกาครับธันวาแล้วก็มกราครับผมสามเดือนติด
อันนี้ได้ได้ได้รางวัลอะไรครับข้าวโพด
อ่าเป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนครับ
อ่า
อืม
ได้ยอดเยี่ยมสโมสรสามเดือนซ้อน
ใช่ใช่ใช่ครับผมอืม
อืม ก็ต้องบอกว่าไม่ได้ก็แปลกแล้วแหละ
ยอด ใช่ใช่ <laughs> เออ
อ่า
นะ
ดูจากสิบเอ็ดคนแรกเกมนี้ก็ต้องบอกว่านิวคาสเซิลจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบลงครบแน่นอน
ครับ โอ้โหใช่ครับใช่ก็ยกตั้งแต่ครั้งสัปดาห์ที่แล้วมาเลยดีกว่าครับผมอืม
อืม คราวนี้เซนเตอร์ฮาฟน่าสนใจเพราะว่าบอตแมนก็กลับมาแล้วใช่ไหมข้าวโพด
ครับ
มีติด
อืม
เอ็ดดี้ฮาวจะเปลี่ยนไหมครับเปลี่ยนแชร์หรือเบิร์นเป็นบอตแมนไหม
อ่า บอสแมนผมว่าขอความฟิตอีกสัก สองสองเกมแล้วกันครับให้เขาพักก่อนยังไม่น่ายังไม่เต็มที่ครับเวลาลงมาแบบ การออกบอลอะไรนี่การเดินการวิ่งอะไรอย่างนี้มันยังไม่ฟิตเท่าไหร่ครับผม
ครับ
อืม
อ่าโอเคส่วนมิดฟิลด์กับกองหน้าไม่ต้องห่วงอยู่แล้วแหละ
ใช่ใช่ครับผม
เต็มที่เลยอืม
อืม
จะมีพลิกล็อกอีกไหมเนี่ยข้าวโพด
โอ้ยอย่าเลย
ชุดใหญ่เล่นขนาดนั้น
<laughs> เออ
เออ โอเคดูฝั่งนิวคาสเซิลไปละไปดูฝั่งฟูลแลมกันบ้างอันนี้ก็เป็นสิบเอ็ดคนแรกจากนัดที่เจอกับแมนยูสัปดาห์ที่แล้วเนาะ
ครับ ครับผม อืมใช่ครับ
ผู้รักษาประตูก็น่าจะเป็นไบรเลโน
อ่า
ส่วน แผงกองหลังเขาก็มีทั้งคัสตันเย่อ่ะแบ็คขวาเนาะโรบินสันแบ็คซ้ายแอนเดอร์เซนกับบัสซี่ยืนเซนเตอร์ฮาฟคู่กลาง
คัสซันเย่ ครับ ครับ อ่าบัสซี่ ครับ
ส่วนคู่มิดฟิลด์ตรงกลางเขาเป็นลูคิชกับเซนเดอร์เบิร์ช
ครับผม
อ่าแล้วเนี่ยแหละข้างหน้าเขาละสี่คนดูนิวคาสเซิลเกมนี้แฮร์รี่วิลสันสมิธโลอีโวบี้
โอ้โห เนี่ย ใช่ โล ครับ
กองหน้าตัวเป้าลาอูจิมิเนส
อุยเนสอืม
ศูนย์หน้าทีมชาติเม็กซิโกเนาะ
ครับ ครับ อืม
ก็ต้องบอกว่าลาอูจิมิเนสเขาถือว่าเป็นนักเตะประสบการณ์สูงอ่ะ
ใช่ โอ้โหสุดยอดผมอยากได้มาร่วมทีมนะคนนี้ครับ
อืม อ่าแต่ตอนนี้ผมว่าอายุเยอะแล้วอ่ะ
อืม เยอะเยอะเยอะ
สมัยก่อนสมัยเขาอยู่วูฟอ่ะเออสมัยนั้นอ่ะแย่งกันโอ้โห
ใช่ โอ้โห ใช่
แต่พอราอูจิมิเนสไปประสบอุบัติเหตุใช่ไหมครับก็เลยฟอร์มหายไปเลย
มี ใช่ ครับผม
อืมอ่ะเมื่อกี้ข้าวโพดจะบอกว่าอะไรนะ
อืม อะก็มีอ่าอารามาเตาเล่ด้วยที่แบบร่วมทีมในวูฟตอนนั้นด้วยโอ้โหวิ่งกระจายครับ
อ่าอ่า
<laughs> ครับผม
เกมนี้สมมุติว่าแฮร์รี่วิลสันนัดที่แล้วเจ็บโดนเปลี่ยนออกเอาอาดามาทาวเล่ลงมาแทน
ครับ
อันนี้เรายังไม่ได้อัปเดตว่าวิลสันจะลงได้หรือเปล่าสมมติวิลสันลงไม่ได้
ครับ
เอาอาดาม่าลงมาจริงๆเนี่ยโอ้โห
โอ้โห
ฮอกับลิฟาเมนโตนี่แท็กกันมันเลยนะ
จะไหวไหม โอ้โห
เพราะว่า ดูทรงอะต้องบอกว่าอะไรนะ ทั้งฮอทั้งนิฟาเมนโตนี่เล็กกว่าอาดาม่าเยอะมากเลยนะ
เยอะเยอะครับ ดูดูไหลแล้วก็
คือในที่นี้ไม่ใช่ เล็กในที่นี้ไม่ใช่ส่วนสูงนะหมายถึงความหนาความหนาตัว
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม อืม ก็ต้อง
เอาเรื่องครับ
ก็ต้องบอกว่าจริงๆ ฟูลแลมเออผมว่า นิวคาสเซิลต้องระวังทางด้านของอันนี้ดูจากนัดแมนยูนัดที่แล้วนะครับต้องระวังลูกเปิดของสมิธโลกับอีโวบี้
ครับครับ อ่าใช่ครับ
อืม
ยูบี้นี่โอ้โห
โดยเฉพาะ สิบเอ็ด คนแรกของฟูลแลมที่คาดว่าน่าจะลงนะข้าวโพดกังวลใครมั่งครับ
ครับ โอ้โหอาวิอันแรกครับวีบี้ครับผมอืม
อืม
ครับ
อ่าอีโวบี้
ครับ
อืมก็
ก็ ลาอุนดิมิเนสแล้วกันครับอืม
อืม
ข้างหน้าเนี่ยครับ
ครับผมก็ต้องมารอดูนะว่า
ครับ
เกมนี้เจอกับฟูลแลมจะเป็นยังไงเนาะข้าวโพด
ใช่ใช่ครับ น่าจะอื้อหือซัดกันลูกกลางอากาศดีกว่าครับผมว่าครับ
อืม
อืม
โอเคถ้าเจออาดาม่าก็วิ่งกันสนุกเลย
โอ้โห จะหยุดมันยังไงดี ครับอ่ะสถิติครับ
เออ อ่ะโอเคสถิติห้านัดหลังสุดของนิวคาสเซิลกับฟูลแลมเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ อ่ะก็ฤดูกาลที่สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้าครับอ่าไปเจอเขานะครับอ่าก็แพ้ไปครับสามประตูต่อหนึ่ง อ่า
อืม
ครับแล้วก็สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ครับไปเจอที่บ้านเขาเหมือนกัน ก็ชนะนะครับหนึ่งศูนย์
อืม
ครับแล้วก็สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ไปเจอในบ้านเรา เราชนะสามศูนย์ ครับแล้วก็สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสามในบ้านเราเราชนะหนึ่งศูนย์ครับ
อืม
อ่าแล้วก็อ่าสองพันยี่สิบสองสองพันยี่สิบสามไปเจอเขาที่บ้านเขาเราชนะสี่หนึ่งเลย ครับผมอืม
แต่ต้องบอกดูจากสถิติห้านัดหลังสุดฤดูกาลนี้เลยนะ
ครับ อืม
นิวคาสเซิลนัดแรกแพ้มาแล้วสามหนึ่ง
แพ้ไปเลยครับใช่ครับ
ที่บ้านฟูลแลม
อืม จำได้ว่ามีลาอูนิมิเนสด้วยนะ
อ่าแต่ผมว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่นิวคาสเซิลช่วงต้นต้นฤดูกาลอ่ะเหมือนที่ฟอร์มหลุดๆและที่เอ็ดดี้ฮาวเก้าอี้ร้อนอ่ะช่วงนั้นแหละ
ครับ อ่า ใช่ใช่
เออหลังจากนั้นก็แบบพอเข้าประมาณสักเดือนตุลาพฤศจิกาก็พ้นวิกฤตเนาะ
โอ้โหอีสักฟอร์มระเบิดครับ
ครับ แต่ดูจากห้านัดหลังสุดผมว่าอ่ะถ้าไม่นับฤดูกาลนี้แล้วกันสองฤดูกาลก่อนชนะทั้งเหย้าและเยือน
อืม ครับ อืม ครับอ่าแล้วก็
ถือว่าสถิติกินขาดอยู่
กรีนชีสซะด้วยครับผม
ใช่คลีนชีทซะด้วย
อืม ครับ
ก็ต้องบอกว่านิวคาสเซิลเล่นในบ้านเจอฟูแล่มสองนัดหลังสุดก็ชนะทั้งคู่สามศูนย์หนึ่งศูนย์
อืม ใช่ใช่ครับผม
อ่าเกมนี้มั่นใจไหมครับโพดดูจากสถิติแล้ว
อ่า มั่นใจครับอืมแปดสิบเปอร์เซ็นต์ไปเลย
อืม
ครับ
นี่ก็ต้องบอกว่านิวคาสเซิลรอล้างแค้นนะเพราะว่านัดแรกแพ้ไปแล้วสามหนึ่ง
อืม แพ้เยอะนะสามหนึ่งเลย ครับ
ใช่เป็นแพ้ที่บ้านฟูลแลมมานัดนี้ก็กลับมาเล่นที่เซนต์เจมส์ปาร์คแล้ว
อืม ครับผมอืม
อ่าท้ายสกอร์เลยครับข้าวโพด
อ่ะผมให้นิวคาสเซิลชนะไปเลยครับสามประตูต่อหนึ่งครับ
อ่าผมให้นิวคาสเซิลชนะสองศูนย์
อืม นั่นขอบคุณครับ
เอาแบบ clean sheet เลย นี่ต้องบอกว่าข้าวโพดนี่ล้างแค้นฟูลแลมเลยนะนัดแรกคุณแพ้มาสามหนึ่งนี่คุณเอาสามหนึ่งคืน
อืม เอาคืนครับอืม
เออ
<laughs> ครับผม
ดูได้เสียเท่ากันพอดีเจอกัน
นะ ลบไปเลย
head to head อ่า
<laughs> ครับผม
โอเคครับก็เดี๋ยวแฟนนิวคาสเซิลไปรอลุ้นกันวันพรุ่งนี้ตอนสี่ทุ่มตรงเนาะ
อืม ได้ ใช่ครับผม
ครับผมอ่ะ
อืม
ข่าวกันบ้างนิวคาสเซิลมีข่าวแล้วผมดีใจจังเลย
โอเค ครับ โอ้ยเป็นข่าวออกอะสิ
<laughs> นิวคาสเซิลไม่ค่อยมีข่าว แต่เป็นขาออก
<laughs> ใช่ใช่
อ่ะเป็นยังไงบ้างข้าวโพดหลังจากเราอัปเดตกันสองสัปดาห์สรุปสุดท้าย
ครับ อ่ะ สรุปก็ here we go ครับอ่าครับ
เออ
ก็ไปแอตแลนตาครับอ่ากับทีมเก่าของเขา
เออ
ครับผม
อืม
เห็นว่าค่าตัวเนี่ยผมไม่แน่ใจว่า
ก็คือ
ในในสื่อก็ออกบางสื่อก็บอกแปดล้านปอนด์บางสื่อก็บอกว่าสิบเอ็ดล้านผมก็ไม่แน่ใจว่า
ครับ
<laughs> ไปจบที่เท่าไหร่กันแน่นะครับอืมครับ
อืม อืม ก็สรุปมิเกลอาเมรอนก็ย้ายกลับไปสโมสรแอตแลนตาในเม่เจอร์ลีกซ็อกเกอร์ของสหรัฐอเมริกาเนาะ
ใช อ่ามันจะเรียก ใช่ครับผม
อืม ก็เป็นต้นสังกัดเก่าของอัลเมรอนด้วย
ใช่ครับผม
อ่า คราวนี้ต้องมารอดูว่านิวคาสเซิลจะช็อปใครในช่วงท้ายตลาดไหมปล่อยไปได้ละหนึ่งคน
อืม ใช่
กับ
ครับ
อีกหนึ่งอีกหนึ่งข่าวอ่ะที่เจอมาสดๆร้อนๆเลยชอนลองสตาฟเขาโพดเล่าหน่อย
เอ๊ะ ครับ
ขายไม่ขายดิ
อืมขายครับ
ขายใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่าล่าสุดก็มีข่าวว่าเอเวอร์ตันให้ความสนใจชอนลองสตาฟ
อุ๊ยมีเอเวอร์ตัน ใช
อืม่
ครับผม
แต่คราวนี้นิวคาสเซิลอยากขายแต่ลองสตาฟไม่อยากไป
อืม ก็เป็นเด็กปั้นของเราด้วยนะครับผมอืม
อืม แต่รู้สึกว่ามีอะไรนะพี่ชายของลุยส์ไมลี่ใช่ไหมย้ายถาวรไปแล้ว
อ่า เจเจเรมี่ครับอ่าก็ย้ายออกไปแล้วครับอืม
เออ อ่าเจเรมี่ไมลี่ไปแล้ว
ใช่ไปอยู่ดิวิชั่นห้านู่นครับผม
โอ้โห
อืม
ก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามจากนิวคาสเซิลได้มั้งผมว่าก็เลยสุดท้ายก็ย้ายดีกว่า
ใช่ ใช่ครับ
ทีเนี้ยช่วงท้ายตลาดผมว่าเนี่ยแหละนิวคาสเซิลก็ลุ้นดีลขาออกอะว่าลองสตาฟจะไปไม่ไป
อืม
เออ
<laughs> นั่นน่ะสิผมว่าถ้าลองซับออกนี่น่าจะได้ก้อนใหญ่เหมือนกันครับผม
แต่ทริป อืม อืม
อืม
ครับ
ครับ
แต่เขาเรียกว่าอะไรนะทริปเปียทริปเปียนี่เงียบไปแล้วตอนแรกมีข่าวมาตั้งแต่ซัมเมอร์เนาะ
เงียบ ใช่ใช่นี่เงียบเงียบเลยครับไม่มีข่าวที่เปียหายไปเลยครับ
เออ เออ ครับกับ
<laughs> ครับ
กับดูบลัฟก้าสองคนดูบลัฟก้าโชว์ฟอร์มดีผมว่าเผลอๆนิวคาสเซิลเลยอาจจะเปลี่ยนใจแล้วมั้ง
น่าจะ อืม น่าจะได้ต่อสัญญาครับอืม
ใช่ไหม อืม
ครับ
ก็ไม่แน่ดูบัฟก้าอาจจะยึดโป๊ปไปเลยก็ได้
เออก็อาจจะอย่างนั้นนะครับผมอืม
นะ เพราะโป๊ปก็มีปัญหาการบาดเจ็บบ่อยเหลือเกิน
ใช่ใช่ครับผม
อ่าโอเคข้ามฟากมาฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างครับ
อ่ะคุณบ้างครับอืม
อ่าหลังจากผ่านศึกยูโรปาลีกนัดกลางสัปดาห์มานัดนี้แมนยูจะกลับมาเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดโอลด์ทราฟฟอร์ดพบกับคริสตัลพาเลซ
อืม ครับ
อ่าก็เล่นเป็นคืนวันอาทิตย์ที่สองตอนสามทุ่มตรง
อืมอ่ะนี่ก็ไม่ดึก
ไม่ดึกไม่ดึกก็ต้องถือว่าเป็นเป็นเกมที่เหมือนกับแบบขยับมาจากเกมยูโรปาลีกเพราะยูโรปาลีกเล่นคืนวันพฤหัสอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ครับผม
อ่าก็ต้องบอกว่าความพร้อมก่อนเกมเกมนี้จากนัดล่าสุดยูโรปาลีก อ่าอย่างอูกาเต้กับแม็กควายเนี่ยได้พักมาเต็มเต็ม
ครับ
อ่าไม่ได้ไปเจอกับทางด้านของเซอูบูคาเรสอะครับเกมนี้ก็คิดว่าน่าจะกลับมาเป็นสิบเอ็ดคนแรก
ครับ อือหือ
ส่วน อัปเดตนักเตะบาดเจ็บล่าสุด
ครับ
ก็มีภาพจากการฝึกซ้อมหลุดออกมานะว่าลุคชอกลับมาซ้อมแล้ว
โอ้ครับผม อืม ครับ
อ่าลุคชอกลับมากลับมาเรียกว่าลงสนามได้แล้วแต่คราวเนี้ยน่าจะอยู่ในช่วงของการเรียกความฟิตอยู่
โอ้โห
นัดนี้ก็น่าจะยังไม่พร้อมอะครับ
ครับ
อ่า อีกคนหนึ่งที่ยังเจ็บอยู่ก็ขาประจำเมสันเมาท์
โอ้ผอครับ
เออผอผอกับรองผอตอนนี้ผอโรงพยาบาลคนแรกออกมาลุคชอออกมาแล้ว
อ่ะ
ตอนนี้เมสันเมาท์ขยับไปเป็นผอโรงพยาบาลคนถัดไปอยู่
ครับโอ้ครับผม เออ
อ่า
ครับ
ส่วนนักเตะรายอื่นๆก็ต้องบอกว่าอ่าก็ยังมีจอห์นนี่อีแวนจอห์นนี่อีแวนก็ยังเจ็บอยู่ครับส่วนวิกตอร์ลินเดเลิฟก็หายเจ็บกลับมาละ
ครับอืม
อ่าส่วนขุมกำลังคนอื่นๆก็ผมว่าก็น่าจะแบบสมบูรณ์แบบแต่อีกหนึ่งคนที่ หายแน่นอนก็คือมาคัสแรดฟอร์ด
โอ้ครับผม
อ่าแรดฟอร์ดน่าจะ น่าจะโดนตัดยาวไปแล้วแหละย้าย
อืม
ย้ายทีมอะย้ายแน่ๆแต่จะย้ายไปไหนเท่านั้นเอง
ครับอื
อืม
ม
ครับอ่า ผลงานนัดล่าสุดของทั้งสองทีมครับ
ครับ เอ๊ะครับ
แมนยูเพิ่งบุกไปชนะสเตอูบูคาเรสต์ในศึกยูโรปาลีกมาสองประตูต่อศูนย์
โอ้ครับ
ส่วนคริสตัลพาเลซเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์ที่แล้วแพ้เบรนท์ฟอร์ดคาบ้านหนึ่งประตูต่อสอง
อืม อ่าฮะ โอ้
อ่า อันดับตารางคะแนนอยู่ติดกันเลยครับอันดับสิบสองและอันดับสิบสาม
เอา เอาแล้ว
อ่าแมนยูมีอยู่ยี่สิบเก้าคะแนนส่วนคริสตัลพาเลซมีอยู่ยี่สิบเจ็ดคะแนน
ครับ อืมครับ
ถ้านัดนี้แมนยูชนะก็จะหนีพาเลซขึ้นไปแต่ถ้าพาเลซชนะบุกมาชนะได้ก็จะแซงแมนยูขึ้นไปเหมือนกัน
ขึ้นไป ครับผมอื
อ่า แต่ถ้าเสมอก็อยู่ที่เดิมทั้งคู่
ม ใช่ <laughs> ครับผม
อ่า ก็ต้องเดี๋ยวมารอดูกัน
อืม
สิบเอ็ดคนแรกครับที่คาดว่าน่าจะลงสนามของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
อ่า อุ้ย โอนาน่าเหรอ
อ่า
<laughs> ครับอืม
ใช่ เกม นี้ ผมคิดว่าอโมริมน่าจะหมุนกลับมาใช้โอนาน่าเหมือนเดิมเพราะว่าบายิน
ครับ
เดียได้ลงเล่นเกมยุโรปไปแล้วแบ่งให้ให้บายินเดียเล่นบอลถ้วยกับบอลยุโรป ส่วนพรีเมียร์ลีกเนี่ยน่าจะให้เป็นโอนาน่าเหมือนเดิม
ครับ อืมครับผม
อืมครับผมอ่าส่วนแผงกองหลังสามคนครับก็มีเดลิทแม็กควายแล้วก็มาร์ติเนสก็น่าจะเป็นเซตใหญ่ลง
อ่า
เพราะแม็กควายก็ได้พักมาเต็มๆส่วนคู่มิดฟิลด์ตรงกลางไมนูน่าจะได้ลงต่อครับก็และนัดนี้อูกาเต้น่าจะกลับลงมาเล่นเป็นตัวจริงละ
ครับผม ครับครับ อืม
อ่าส่วนวิงแบ็กสองข้างครับก็น่าจะเป็นมัสลาอุยกับดาโล
อ่าโอ้
มิดฟิลด์ตัวลุกก็น่าจะเป็นบรูโน่เฟอร์นันเดสกับอามัดครับแล้วก็หน้าเป้าเป็นฮอยลุนอันนี้สิบเอ็ดคนแรกที่คาดว่าน่าจะลงสนามนะแต่ถ้าสมมติมีอีกอย่างหนึ่งอ่าสมมติมัสลาอุยอาจจะล้ามาก็ไม่แน่ครับอามัดอาจจะไปเล่นเป็นวิงขวา
ครับผม อืม อ่า
ส่วนมิดฟิลด์ตัวลุกอาจจะเป็นกานาโชก็ได้เพราะกานาโชก็เหมือนกลับมาเล่นดีเหมือนกัน
ครับ อืม
เพราะว่านัดที่แล้วอามัดกับกานาโชเองก็ลงมาครึ่งหลังไม่ได้เล่นเต็มเกมอืม
ครับ อืม
นัดนี้ก็ต้องมารอดูหรือหน้าเป้าอาจจะเปลี่ยนจากฮอยลุนเป็นเซิร์กเซ่ก็ได้อาจจะหมุนเหมือนกัน
อ่า ครับ
อ่าเพราะฮอยลุนก็เล่นมาจากนัดยุโรปเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับ
ส่วนทางฝั่งคริสตัลพาเลซนัดนี้
โอ้โห
ดีนเฮนเดอร์สันกลับมาเจอทีมเก่าครับผมผู้รักษาประตูของคริสตัลพาเลซ
เอ้า ครับอืม
อ่ากับกองหลังขวัญใจนิวคาสเซิลมาร์คเคฮี
เอ้ย หายไปแล้วนะตอนนี้หายไปแล้วครับจากสายระบบครับผม
หายไปแล้วเนาะ ไม่มีไม่มีข่าวแล้ว
ครับ
อ่าส่วนคนอื่นๆของคริสตัลพาเลซกองกลางก็ยังมีอย่างไทเลตมิเชลที่เติมเกมค่อนข้างดีทางซ้ายนะครับ
อืม ครับ ครับ
วิลฮิว
อืม
อันนี้ก็เก๋าหน่อยยามาสันเลอมา
อ่าเรียวคิ้ว อ่ะโอ้โหครับ
อ่าแล้ว
อืม
ก็มุนยอสทางขวาแต่คนที่ผมกลัวน่ะคือเนี่ยแหละอิสไมลาซาเบอร์เจ็ด
ครับ นะครับ
ลากตะลุยดีมากและใหญ่ด้วยรวมถึงเนี่ยแหละครับเอเซ่แล้วก็มาเตต้า
อืม เอเซ่เนี่ยครับมาเต
อ่า
นี่ข้างหน้า
ใช่
ครับ
ผมเป็นห่วงตรงมาเตต้าเนี่ยเพราะว่ามาเตต้าเป็นสไตล์กองหน้าตัวชนน่ะ
โอ้โหชนแหลกเลยครับทีนี้
คราวเนี้ย ใช่ผมว่านัดนี้ยังไงก็ต้องแม็กควายลงอ่ะต้องเอาแม็กควายลงมาชนกับมาเตต้าใหญ่เหมือนกัน
ครับ อืม
อืม ส่วนเอเซ่กับซาเนี่ยผมแอบเป็นห่วงเพราะว่าคู่เนี้ยมีความเร็วแล้วเลี้ยงกินตัวค่อนข้างดี
โอ้ ดีด้วยครับของคนนี้
อืม
ครับ
ก็ต้องมาดูว่าทางด้านของอ่าลิซันโดมาร์ติเนสหรือเดลิทเนี่ยจะจะทันไหมเพราะว่าคู่เนี้ยเร็วทั้งคู่
อืม ครับ
ผมถ้าถ้าเป็นวิงแบ็กอ่ะถ้าเทียบมัสลาอุยกับดาโลอ่ะผมว่ามุนยอสกับมิเชลก็เร็วทั้งคู่อ่ะเขาก็น่าจะต้องตามริมเส้นอยู่แล้วอ่ะ
ใช่ใช่ครับ
อืม ส่วนตัวสำรองของคริสตัลพาเลซผมว่าเขาก็ไม่ค่อยมีตัวเปลี่ยนที่ลงมาอันตรายครับก็มีแค่เอ็ดดี้เอ็นเคเทียเป็นกองหน้าเท่านั้นเอง
อืม โอเคเทีย ครับ
อ่าหรือทางด้านของมิดฟิลด์ทีมชาติญี่ปุ่นอย่างคามาดะ
อืม
อ่าเจฟฟรีย์ชุปอันนี้ก็เก่าหน่อยนาธาเนียลคลายแบ็คขวา
อ่าจะพี่ชู โอ้โห
อ่าถ้าดูดูจากรายชื่อของพาเลซผมว่าก็ตัวเปลี่ยนเขาก็ไม่ได้เยอะครับแต่ว่าตัวอันตรายเขาก็เนี่ยแหละเซตแรกเนี่ยแหละซาเอเซ่มาเตต้าที่ที่ผมแอบเป็นห่วงนะ
ครับ สามเนี่ยแหละ ครับ
อืมเกมนี้แมนยูเล่นในบ้านยังไงก็คิดว่าเปิดเกมแรกอยู่แล้ว ผมกลัวอย่างเดียวก็คือกลัวจังหวะสวนกลับของพาเลซนี่แหละเพราะว่าแดนหน้าเขาเร็วอ่ะทั้งซาทั้งเอเซ่ทั้งมาเตต้ากลัวจังหวะสวนน่ะ
อืม ครับ อืม ครับ
กับจังหวะเขาเรียกว่าเสียลูกนิ่งทั้งเตะมุมทั้งฟรีคิก
อ่ะ โอ้ ใช่
เพราะมาร์คเคฮีนี่ก็ถือว่าสอดมาหม่งลูกฟรีคิกลูกเตะมุมได้บ่อยนะสำหรับอยู่กับคริสตัลพาเลซอ่ะ
ครับ ครับอือหือ
อืมก็ต้องก็ต้องระวังหน่อย ห้านัดหลังสุดข้าวโพดดู
เฮ้ย โอ้โห
สวยงาม
มันมีครบเลยนะ
<laughs> แมนยูเอาอีกแล้ว
ครับ
ใช่เหมือนเจอพาเลซเป็นทีมแพ้ทางอ่ะอ่ะนัดแรกฤดูกาลนี้ครับ
ครับ
แมนยูบุกไปเยือนคริสตัลพาเลซบุกไปเสมอมาศูนย์ประตูต่อศูนย์
เอ๊ะ ครับ อือหือ
ส่วนฤดูกาลที่แล้ว สองพันยี่สิบสาม
ครับ
สองพันยี่สิบสี่ แพ้ทั้งเหย้าและเยือนเลย บุกไปเยือนพาเลซแพ้
ตายแล้ว
สี่ศูนย์เล่นในบ้านก็แพ้
ครับ
ศูนย์หนึ่ง
โอ้โห
อ่าส่วนฤดูกาล
เนี่ย
สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม เล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดชนะ
ครับ
สองหนึ่ง แล้วก็บุกไปเสมอคริสตัลพาเลซ
เอ๊ะ
หนึ่งหนึ่ง
ครับ
ผมว่าแมนยูเจอพาเลซหลังๆอ่ะพาเลซคล้ายๆเป็นอีกหนึ่งทีมที่แมนยูแพ้ทางนะ
อืม โอ้โห
อืม นัดเนี้ยผมก็แอบ เลือกแอบลุ้นเหมือนกันเพราะว่าจริงๆตอนนี้แมนยูเหมือนสถิติกำลังดีอะหลังจากที่เมื่อก่อนอ่ะชนะเหมือนกับแบบหาชนะติดกันยากมาก ตอนเนี้ย
อืม
แมนยูเนี่ยชนะมาสามนัดติดแล้ว
ครับ
ยูโรปาลีกสองเกมพรีเมียร์ลีกหนึ่งเกม
มา ครับ
ก็คือนับตั้งแต่กลาสโกเรนเจอร์อ่าชนะกลาสโกเรนเจอร์มาใช่ไหมครับ แล้วก็มาชนะฟูลแลมสุดสัปดาห์ที่แล้วกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาก็บุกไปชนะสเตอัวบูคาเรสต์
อ่ะ โรแลม ทะเล
ก็หวังว่าอยากเห็นแมนยูอ่ะชนะพรีเมียร์ลีกสองนัดติดบ้างหลังจากบุกไปชนะฟูลแลมนะและนัดนี้ถ้าชนะพาเลซได้ก็จะเป็นการชนะพรีเมียร์ลีกสองนัดติด
อืม ครับผม
แต่ดูสถิติห้านัดหลังสุดก็แอบเป็นห่วงเหมือนกัน
โอ้โห
เหมือนบอลแพ้ทางอ่ะเหมือนไบรตันอ่ะไบรตันกับบอลมัดเนี่ย
มันออกได้ ออกได้ทุกหน้าเลยนะดูสถิติ
ใช
ครับ
่
ครับผม
แต่นัดแรกที่ตอนเทนฮากคุมก็ต้องบอกว่าแบบอืมเสมอศูนย์ศูนย์นะยิงกันไม่ได้
อืม
อ่าท้ายสกอร์เลยครับข้าวโพด
ครับอ่ะเราก็ ให้แมนยูครับชนะสองประตูต่อหนึ่งครับอืม ครับผม
อ่าผมก็เอาแบบเฉียดฉิวๆหน่อยแมนยูเฉือนหนึ่งศูนย์
ครับอืม
ครับผมก็เดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันเนาะ
ครับ อืม
อ่า โอเคครับ
ครับอืม
อันนี้ก็เขาเรียกว่าเป็น คลิป อี พี วิเคราะห์ก่อนเกมนะของทั้งนิวคาสเซิลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดสุดสัปดาห์นี้
ครับ เออครับผม เออครับผม
หากมีข้อมูลผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปตามลุ้นกันในคืนวันเสาร์และคืนวันอาทิตย์นี้
อืม
โอเคครับ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกัน อี พี ถัดไป ช่วงคุยเล่นหลังเกมเนาะ
ครับผม อืม
โอเค ได้ครับ
ครับอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องเราด้วยนะครับ
โอเคครับ อี พี นี้ไปก่อนนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี